ตำรวจแถลงขอศาลออกหมายจับผู้ก่อเหตุยิงการ์ดกลุ่มคณะราษฎรที่บาดเจ็บแล้วนะคะ พร้อมทำบอร์ดเวลาเกิดเหตุมาชี้แจงสนับสนุนการสอบปากคำพยานและหลักฐานที่ได้ค่ะ โดยยังให้น้ำหนักเป็นความขัดแย้งส่วนตัวของคู่กรณี
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดของห้างสรรพสินค้าอเวนิวรัชโยธิน ซึ่งตั้งอยู่ตรงกันข้ามกับธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ บันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบางช่วงของการก่อเหตุปาวัตถุคล้ายระเบิดและยิงกาดคณะราษฎรบาดเจ็บ หลังการชุมนุมของกลุ่มราษฎรที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์เมื่อคืนที่ผ่านมา เหตุการณ์ที่ปรากฏคือหลังจากมีกลุ่มคนวิ่งกรูกันออกมาเกิดกลุ่มควันสีขาวลอยคลุ้งขึ้นตามหลัง และภาพเหตุการณ์อีกมุมที่ค่อนข้างชัดเจน คือนาทีที่ 22:17 น.ชายรูปร่างอ้วนท้วม ซึ่งเชื่อว่าคือนายภาสพงศ์กุลอมรการ วิ่งหนี พร้อมเล็งปืนหันกลับหลังคล้ายเล็งใส่กลุ่มคนอีกกลุ่มที่วิ่งติดตามหลังมา ด้านกองบัญชาการตำรวจนครบาลช่วงเย็นที่ผ่านมาได้นำชาร์ตลำดับเหตุการณ์แถลงชี้แจงต่อสื่อมวลชนไล่เรียงตั้งแต่เวลาประมาณ 21:15 น.ที่แกนนำประกาศยุติการชุมนุม เวลา 22 นาฬิกาสื่อมวลชนสำนักหนึ่งรายงานในที่เกิดเหตุและสามารถบันทึกภาพกลุ่มผู้ก่อเหตุได้เวลา 22:20 น.กลุ่มผู้ก่อเหตุอดีตนักเรียนโรงเรียนอาชีวะแห่งหนึ่งเข้ามาในที่เกิดเหตุและเกิดทะเลาะวิวาทกับอดีตนักเรียนอาชีวะอีกแห่งหนึ่ง มีผู้ก่อเหตุ 3 คนชายสวมหมวกกันน็อกปาวัตถุคล้ายระเบิดจากนั้นชายคนที่ 3 วิ่งไปทางป้อมเก็บเงินและหันหลังมายิงปืน 4 นัดถูกกลุ่มผู้ชุมนุมบาดเจ็บระหว่างวิ่งหนีหนึ่งในผู้ก่อเหตุล้มจนถูกจับได้ ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุจากพยานหลักฐานตำรวจให้น้ำหนักเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
ตอนนี้เนี่ย จากการรวบรวมพยานหลักฐานเบื้องต้นเนี่ยเราเชื่อว่าเป็นเรื่องเหตุความขัดแย้งส่วนตัวนะฮะของสองกลุ่มนี้นะฮะซึ่งมาทำหน้าที่ไม่ได้เป็นเรื่องอื่น นะฮะส่วนผลการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงเนี่ย เราก็จะชี้แจงข้อเท็จจริงให้ทราบอีกก็เพิ่งเหตุเพิ่งเกิดเมื่อคืนนี้นะฮะแล้วก็วันนี้เราก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานก็ยืนยันนะฮะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ดำเนินการตรงไปตรงมานะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลยังชี้แจงประเด็นการรักษาความปลอดภัยผู้ชุมนุมซึ่งตำรวจยืนยันพร้อมในการเข้าไปดูแลแต่ที่ผ่านมากลุ่มกาดไม่ยอมให้ตำรวจเข้าและบริหารจัดการกันเอง
เราพร้อมนะฮะถ้าเกิดสมมติว่าผู้จัดการชุมนุมเนี่ย ประสานเจ้าที่ตำรวจมาในเรื่องการอำนวยความสะดวกหรือการรักษาความปลอดภัยเนี่ยในการจัดตั้งจุดคัดกรองเนี่ย เพื่อคัดกรองเกี่ยวกับเรื่อง มาตรการควบคุมโรคนะฮะหรือการตรวจสอบเนี่ย การวัตถุต้องสงสัยนะฮะเราก็ยินดีนะฮะซึ่งทุกครั้งเนี่ยเราก็พยายามตั้งตลอดนะฮะพอตั้งเสร็จแล้วเนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขาก็ อาจจะไม่รับความสะดวกนะฮะเขาก็ อาจจะไม่ได้ให้ความร่วมมือนะฮะ
สำหรับผลการสืบสวนสอบสวนคดีนี้ตำรวจนำหลักฐานเสนอศาลอนุมัติหมายจับผู้ก่อเหตุแล้วซึ่งขณะนี้ยังบาดเจ็บแต่ตำรวจได้พูดคุยถึงสาเหตุในเบื้องต้นแล้วยังพบว่ามีผู้ร่วมก่อเหตุอีก 2-3 คนที่ต้องติดตามตัวมาสอบสวนดำเนินคดี ด้านนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ หลังยุติการชุมนุมและให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนถึงการช่วยเหลือกาดที่ได้รับบาดเจ็บโดยบอกว่าล่าสุดอาการปลอดภัยส่วนประเด็นที่ตำรวจออกมาให้ข้อมูลว่าเหตุที่เกิดขึ้นเป็นการทะเลาะกันเองของกาดราษฎรนายแพทย์ทศพรตั้งข้อสังเกตว่าตำรวจเร่งด่วนสรุปเกินไป
ก็ตำรวจก็คงจะต้องหาข้อมูลให้ครบก่อนว่าสืบสวนหาผู้กระทำผิดว่าแรงจูงใจแรงดลใจมาจากไหนอะไรยังไงคือไม่ใช่ออกมาก็ตูมพูดออกมางี้ละเหมือนต้องการที่จะมาด้อยค่าผู้ชุมนุมต้องการมาทำลายความน่าเชื่อถือของผู้ชุมนุมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยิ่งทำให้ประชาชนไม่ไว้ใจตำรวจยิ่งขึ้น ครับ
ด้านนายกรัฐมนตรีสั่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงเหตุการณ์ใช้อาวุธในพื้นที่ชุมนุมขณะเดียวกันขอให้เลิกโทษและโยนความผิดให้กับรัฐบาลได้แล้วเพราะมีหลักฐานที่สามารถมัดตัวผู้กระทำผิดได้พร้อมยืนยันรัฐบาลจะดูแลพื้นที่ให้ปลอดภัยจากความรุนแรง
คือไม่ว่าจะฝ่ายใดก็ตามอ่ะนะก็ต้องเคารพกฎหมายนะอย่าทำผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นกฎหมายเขาเขียนว่ายังไงก็อย่าไปทำผิดตามนั้น รัฐบาลก็มีหน้าที่ที่จะดูแลความปลอดภัย ไม่ว่าจะกี่พวกก็ตามอ่ะ และไม่ว่าจะพวกไหนก็ตาม ก็จะต้องไม่ผิดกฎหมาย ก็ต้องถูกดำเนินคดีเหมือนกัน นะเมื่อวานก็เป็นที่น่าเสียใจว่าเอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไง นะวันนี้ก็ให้เขาสอบสวนติดตามอยู่ แต่เห็นว่ามีภาพถ่ายมีอะไรไว้ตลอด อันนี้ก็ข้อดีในการที่สื่อได้บันทึกไว้ช่วยไว้ไงนะมันจะได้พิสูจน์ได้ว่าเอ๊ะมันใครทำกันแน่ ไม่งั้นก็โยงกันไปโยงกันมานะโทษอีกพวกทำโทษรัฐบาลทำ รัฐบาลมีแต่หน้าที่รักษาคนประชาชนทุกคนให้ปลอดภัยที่หน้าที่รัฐบาลนะเข้าใจไหมแต่ทุกคนก็ต้องช่วยกันสิครับว่าอย่าให้มันเกิดขึ้น